สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กันที่ลำตะคองเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับไอ้ปืนคนรอ แล้วก็
ครับ
น้องแต้ม แล้วก็
นาครับ
ไอ้นา
หนุ่มนาตัวดำครับคนหาปลาคนหาปลาหนุ่มนาตัวดำ
ผู้ใดรอ ผู้ใดรอผู้ใดรอกัน อ่ะ มื้อนี้
วันนี้จะขอยิงสักตัว
วันนี้วันที่ 2นะครับมื้อนี้วันที่ 2ของไอ้ปืนนะเมื่อวานนี้เพิ่นดำสำรวจเบิ่งแล้วว่าปลามันอยู่จังได
มักน้อยมักน้อยมัก
เฮ็ดจังไดมันสิได้ตัว
ครับเยอะจริงเยอะจริงปลา
เพิ่นว่า มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นนี้เอาจริงแล้ว คอยติดตามรับชมเด้อพี่น้อง
ครับ
จัดไปมื้อนี้ปลานิลใหญ่ลำตะคองนะครับคอยติดตามรับชมกันนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของเอกไดวิ่งครั้งแรกก็ช่วยกดติดตามให้กำลังใจกันครับจัดไปพี่น้อง โอ้ ลูกปลานิลชัดๆ เห็นดูในน้ำหมด ดำๆน้ำมันเห็นดำๆเหมือนจะตัวใหญ่เลยยิงมาตัวนิดเดียว ฝ่ามือนี่แหละพี่น้อง โอ้ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ไม่โดนนะครับเห็นแวบแวบ แวบเดียวยิงตามไม่ถูกลงไปที่แรกเจอเลยแต่มันไม่ทันยิง พลาดแล้ว มาแล้ว ว่าไง ฮะ รถจะออกไม่ได้เลยนะ ฝนตกนี่รถออกไม่ได้เลยนะเนี่ย เรียบร้อยดีฝนตก <laughs> เล่นตุกเป๊ะโยก รถออกได้ไหมเนี่ย ไหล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  ต้องดันให้ ฝนตกปลาร้องไม่มากไม่มากเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วได้ปลา3 ตัว ขึ้นน้ำก่อน ฝนตก2 ชั่วโมงพี่น้องวันเนี้ย เพิ่งหยุดนี่แหละมุ่นอายะเลย ดูรถดูน้ำดู ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นี่คันนี้ออกมาตอนแรกมันเป๋ใส่กัน จอดแล้วนี่ลุงกลับขึ้นไปบ้านเนาะ
ไม่รู้ไปตอนไหน
มุ นอายะเลย ดูปลานะครับผมได้ปลาแค่4 ตัวนี่แหละ โอ้นี่กำลังไข่เลยมีได้แต่ตัวเมียไหมพี่น้อง ปลาไซส์โลกว่า3 ตัว วันนี้ไม่หมานเลยครับดำน้ำได้ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงหน่อยๆเนาะหมอ ฝนตกมาเลย
เออชั่วโมงนิดๆเอง
เซ็งเลย ไม่รู้ว่าจะได้ดำอีกหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้ตกหนักมากเลยวันนี้ฝน น่าจะอีก 2-3 วันนู่นแหละน้ำถึงใสไอ้วันได้กี่ตัว
สี่ตัว
วันนี้ใช้ได้4 ตัว8 โลครึ่ง
สี่ตัว 8 โลครึ่ง
4 ตัว8 โลครึ่งหนุ่มศรีสะเกษมามื้อนี้ได้ปลาไหม
ได้หนึ่งตัว
ปลาอย่าง
ยิงเป็นร้อยปลานิลน้อย
ปลานี้น้อยอีก เดี๋ยว
แต่ได้จัดของใหญ่ขึ้นมาอยู่
แบ่
ยี่สกเด้อยี่สก
งปลานี่ไปกินเอาไป2 ตัว
โอ้มันเยอะแท้ เดียวก็พอแล้ว
มีปืนมาเอา ไปขอนแก่นนะ นี่ให้เราไป2 ตัว101ตัวนี้ไปน้ำ
เสียดายยังวะเสียดายยี่สก
เอาตัวนี้กันนะพี่ปืน ปลาน้อยนี่เอาไหม
ครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวแบ่งไปกินกันเด้อครับนี่
ยอดครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณเพลงมากครับ
ครับ
ได้ปลากลับบ้าน
ปลาบ่ได้หลายมื้อนี้เพราะว่าดำน้ำได้แป๊บเดียวเนาะฝนตก
โอ้ย ยิงเป็นร้อย
บรรยากาศบ่เป็นใจพี่น้องมื้อนี้ ของแท้มันต้องมีรู ใหญ่ครับ3 โลกว่าเลย นี่ครับผลงานก็ประมาณนี้ จัดไปพี่น้อง วันนี้มือปืนยิงปลาไม่ได้ฝนตก <laughs> มานั่งรอให้ฝนหยุดประมาณ2 ชั่วโมงนู่นแหละเนาะวันนี้ฝนหยุด 2-3 วันนู่นแหละนะน้ำมันใสเดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้ก็ได้คนละแต้ม2 แต้มกันไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีเลย
จะไปแล้วนะ
<laughs> สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ว่ากันให้กำลังใจแท้ๆ ครับพี่น้องสายดำ วันนี้มายิงปลาเหมือนกันครับ เดี๋ยวนะเขาดึงให้ เดี๋ยว นี่นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ทีมงานสายดำเหมือนกันหาปลา
โอ้ยบาย
นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวผมต้องไป คืนเอาขับสี่มาแล้วแหละ <laughs> แก้ว ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบครับครับ
มีปลามาฝากด้วยทานน้ำใจ แบ่งกันไป
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆถ้าไม่ได้รถน้าเขามาลากให้นี่ รถผมติดนู่นเลย ไม่ต้องเร่งไปเบาๆ หักขวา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  หักขวาเรียบร้อยเรียบร้อย นั่นแหละหักขวาหักขวาหักขวา เฮ้ยกูบอกหักขวาไม่หักซ้าย สรุปแล้ว โตโยต้า2 คัน อิซูซุ2 คันมิซู1 คัน อิซูซุ2 คันนี่ออกมาแบบฉลุยเลยโตโยต้าของผมนี่ติดหนักเพราะว่ามันไปลงร่องไงตอนแรกที่ไปจอดร่องไว้ฝนตกมาก็เลยเละเลยแต่ว่าเกียร์ออโต้2 คันนะมิซูกับโตโยต้ารถผมอะเรียบร้อยเลย <laughs> ปัดไปปัดมาต้องลากต้องลากถ้าไม่ลากนี่ขึ้นไม่ได้แน่นอนต้องขอบคุณรถไถขอบคุณนะทุกคนนะครับที่ช่วยกันดันช่วยกัน ยูกันมา นี่เลย ไปขอบคุณมากมากครับ